นี้เท่าไหร่เนี่ยครับผมขอใช้เลยแล้วกัน เรามาดู damage กันนะครับว่าโกคูซุปสี่ตัวผมโดนตีไปแล้วรอบหนึ่งทีเนี่ย แล้วก็ใช้ item นะครับลด damage ได้เยอะมากเลยนะฮะถือว่าเก่งกันเลยทีเดียวเอาละครับ ulti รอบที่สองนะครับ ดูกันนะครับ น่าจะหลักสิบโอ้โหหลักสิบเป๊ะๆเลยนะฮะถือว่าเป็นตัวละครที่แทงมากๆเลยนะครับกับโกคูซุปสี่แล้วนี่ครับตั้งต้นที่ห้าล้านเก้านะครับ โคตรแรงอะคุณ นี่ตัวผมนะครับขนาดที่ว่ายังไม้ตายไม่เต็มสิบแล้วก็หลบด้วยนะฮะ แหมเก่งจริงๆนะครับ เรามาดูตัวละครอย่าง Full Power กันดีกว่านะครับตัวละครดูกังเฟสวันทาราตะเหมือนกันนะครับหลายปีมาแล้วนะครับว่ายังจะเก่งไหมนะครับตั้งต้นที่เจ็ดล้านนะครับติดคีไหมอือติดคีนะครับอัพคีมา แล้วก็ไม่เจ็บนะครับพอใช้ item ไปแล้วนะครับแหม มาครับตัวโกจิต้า ยิงเข้าไปครับ เอ้ย เออนะครับ เข้าทุกสีด้วยนะฮะถือว่าดีเลยทีเดียว เอาละครับมากันต่อครับ turn นี้เรามีตัวคู่ลิงก์อย่างเจ็ดปีนะครับแล้วก็สามารถใช้ Standby Skill ได้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู Standby Skill กันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ
みんなのスーパーサイヤパワー全部俺に分けてくれ。フルパワー状態のスーパーサイヤ人フォーだったら俺は絶対に負けねえ。悟空さんに早く気を。
นี่ครับ Standby Skill สุดเท่นะครับตั้งต้นที่ห้าล้านเก้าเลยครับไอ้ห้าแสนห้าล้านอะไรห้าแสนเก้าโอ้โหอย่างแรงอะคุณ โหเธอแรงจี๊ดเดี๋ยวผมขอให้ตัวละครนี้อยู่กับไอ้นี่กันนะครับเจ็ดปีนะครับเพราะว่า จะได้โหดๆพอแปลงร่าง Full Power จะได้แบบโหดจริงๆนะครับแล้วก็ การที่เป็นตัวละคร Full Power ไอ้ตัวละครโกคู Full Power เนี่ยก็ลิงก์ดีกับตัวละครเจ็ดปีนะครับก็เลยเอายิงคู่กันนะครับไป เนี่ยใช้ได้เลยครับ Standby Skill รอบเดียวเลยนะครับถือว่าใช้งานง่ายแล้วก็เห็นผลอย่างไวเลยครับ เอาละฮะอุบุ defense ที่ห้าแสนครับโดนไปก็คงไม่เท่าไหร่นะครับ แถมพอแปลร่างเป็นอุบุแล้วเนี่ยก็ support ให้เพื่อนด้วยนะครับคีย์บวกสองแล้วก็ defense อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าจำไม่ผิดอะเนาะ ถือว่าให้เยอะเลยนะครับอืมถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับแต่เก่งมากนะฮะอุบุ แทงดีที่สุดในเกมแล้วนะครับแทงง่ายด้วยนะฮะ ไปกันต่อครับกับเจ็ดปีนะครับตัวละครที่มีอายุถึงหนึ่งปีแล้วแต่ว่าก็ยังเล่นในทีม จี ที ได้สบายเลยครับ ยิ่งมีตัวละครอย่างโกคู จี ที Full Power ตัวนี้มาใหม่นะครับก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นไปอีกนะฮะ ดูเอานะฮะยิงไป ยิงกันเข้าไปนะครับ โห มีการ์ดด้วยนะครับมีทั้งการ์ดแล้วก็มีทั้ง defense จากอุบุนะครับแหมเรียกว่าไม่เข้ากันเลยทีเดียวนะครับ มาตัวละครแปดปีนะครับ ทำ damage ไปนะฮะ ตั้งต้นที่หกล้านนะถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้โอเคติดคลีครับ ตีไม้ตายครับธรรมดาแล้วก็เบิ้ลไม้ตายครับ สี่ล้านนะฮะ ถือว่าแรงนะครับถือว่าแรง ผมรอวันทานาบตะอยู่นะครับ เพราะว่าอยากเปิดหาอยู่ เพราะว่าตัวละคร เอ้ย ตู้ทานาบตะเนี่ยมีการใส่ตัวละครอย่างแปดปีเข้ามาด้วยนะครับ ก็ซึ่งจะทำให้ดีมากเลยนะฮะ มากันต่อครับกับ turn นี้นะครับ จริงๆ ตัวละครเราเนี่ยสามารถใช้เอ่อ passive ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเอ้ยใช้ standby skill ได้แล้วนะครับ แต่ว่าติดของเพื่อนอยู่นะครับ มันใช้ซ้ำไม่ได้นั่นเอง ก็เลยอดเห็นของฝั่งเราไปเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ turn นี้น่าจะไหวนะ คิดว่าไม่เห็นสองไม่ตายนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า แต่ว่ามาดูกันดีกว่าซูซี่ Full Power สีเขียวตัวนี้ก็เก่งขึ้นมากเลยนะครับ พอการมีตัวละครโกคูซาบะตะมาเนี่ย มันทำให้เล่นง่ายจริงๆครับ ซึ่งผมรู้สึกรักไอ้เจ้าหมอนี่มาก เพราะมันทำให้ตัวเขียวเล่นง่ายขึ้นนี่แหละ ผมรักตัวเขียวครับ เนี่ย ตัวนี้รักมากเลยฮะ ตั้งต้นที่หนึ่งล้านนะครับ Defense โดดมาถึงสามแสนเลยนะ การที่มีตัวละครอย่าง Full Power ซาบะตะตัวนี้มาทำให้เก่งขึ้นไปอีกครับ ไปครับ ติดคีย์ไหมฮะ ตั้งต้นที่เจ็ดล้าน ติดคีย์ที่สามล้าน โอเค โดนท่าไม่ตาย ตายหรือเปล่า จะตาย ขอร้อง โอเค ไม่ตายครับ เฮ้ย โอเคครับ ยังรอดอยู่ เอาละฮะ โกฮัง ความหวังหมู่บ้าน กาดติดหรือเปล่า ถ้ากาดติดยังพอลุ้นว่ารอด เบิ้ลไม่ตาย ไม่เบิ้ล รอดไหม อย่าโดนติ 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 รอดหรือเปล่าครับ จะรอดไหม เราต้องมาดูกันนะครับ เฮ้ย รอด <laughs> รอดเฉย ถือว่าดีจริงๆนะครับ มันทำให้ทีมแบบเล่นง่ายจริงๆนะครับ โอ้โห เลือดอยู่สองหมื่น ดึงไปไหม มาครับ เราถึงคราวที่เราจะได้ดู เอ่อ standby skill เกือบเรียก active นะครับ มา เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเท่กันขนาดไหนนะครับ ไปกันเลย
そろそろおてげえ本気を出して決戦も決戦、超最終決戦といこうじゃねえか。
คนอะไรมันหล่อเท่ขนาดนี้ฮะ แล้วพอแปลงร่างเป็นร่างนี้นะครับ Full Power เนี่ยก็จะทำการเอ่อฟื้นเลือด เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะ โอ้โห โคตรเท่นะครับ เท่แล้วยังเก่งอีกนะฮะ นี่ครับ มา Defense ตั้งต้นที่เท่าไหร่ครับ Defense ตั้งต้นที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ อาจจะดูน้อยแต่ว่ามีกัน damage ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาให้ด้วยเนี่ย มันก็ไม่ธรรมดาแล้วนะฮะ มา เรามาแปลงร่าง เจ็ด ปีกันบ้างนะฮะ ไม่น้อยหน้ากันบ้างครับ ตัวละครนี้
フュージョンするぞ、カカロット。
フュージョンしてっておめえの口から聞けるなんてよ。最高だぜ、ベジータ。フュージョン。
俺は孫悟空でもベジータでもない。俺は貴様を倒す者だ。
เจ็ดปีนี้ก็ไม่น้อยหน้านะฮะ มี active ยิงด้วยนะครับ เราก็ยิงกันไปเลยนะฮะ
さてと、いよいよこの俺の必殺技を見せてやるか。これであの世へ送ってやる。ウルトラビッグバンカメハメハ。
โหยิงห้าล้านนะครับ ถือว่าดีนะครับ defense อาจจะน้อยไปหน่อย แต่ก็เพียงพอที่จะยืนได้แล้วนะฮะ มาเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็ defense ที่แสนน่าจะไหวนะครับ โดนตีทีเดียว ไป เรามาลุ้นกันดีกว่านะครับ ว่าจะเก่งกันขนาดไหนกับการแปลงร่างของ Full Power นะฮะโดนไปแล้วดอกหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็มีการ์ดมาให้นะครับ โอเค ulti ใส่ตัวละคร Full Power นะครับ โดนไปเท่าไหร่ อือหลักร้อยนะฮะ ไม่ได้ใช้ item มาครับ ตั้งต้นที่ สิบแปด ล้านนะครับ โคตรแรง เอาละฮะ อือหกลิงก์ลิงก์สิบแล้วก็ยิงไปเลย คูณสิบพลังขึ้นเต่าเก้าล้านนะครับ ไม่เบิ้ลไม่เป็นไรนะครับ แต่แรงมากนะฮะ โห ทีเดียวนี้ล่อเซลแม็ก เอ่อ เลือดลดเยอะมากเลยนะ นี่ครับ แล้วก็โกจิต้านะครับ โกจิต้าสี่สุดเท่สุดเฟี้ยว อืมสี่ล้าน นะละ ตั้งไปต่อนะครับ ที่หกล้านนะครับ โกจิต้าคุง อืม ไป นะครับ เบิ้ลรอบที่สองอืมมันเท่าไหร่กันเชียวโอติคิบนรอบที่สามไหมมีฮะ อืมหกล้านเก้าเกือบเจ็ดล้านนะฮะ นี่ถ้าเรายัง stack ไปเรื่อยๆก็อาจจะดีนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร แค่นี้ก็เก่งแล้ว อืมติดขี้ ติดขี้โหดมันโกรธใครมา เอาละฮะ เรามาลุ้นกันดีกว่าเซลไหมจะ ulti ไหม ulti ครับ โดนเท่าไหร่คำถามแค่นั้นครับ โดนหนักไหม โอ้ยโอ้หกพัน หกพันแค่หกพันเท่านั้นเองหรือ นี่นะหรือพลังของเซลแม็กเรโซน ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นี่นา เอาละฮะตัวละครตัวนี้เป็นบ่อน้ำมันโดนเท่าไหร่ครับ โอ้โหสองแสนโอ้หมดอารมณ์จะคุยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิด Standby Skill นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับ ขอปิดก่อนเลยกัน มา เรามาต่อกันเลยนะครับ น่าจะไม่ตายนะ ไม่ตุยนะ เพราะว่าเรายังรอดอยู่ อยากผมไม่ใช้ Standby Skill ของ แปด ปีนะครับ เพราะอยากดูนี่ครับ เอ่อสี่ปีปิดนะไอ้ไม่ใช่สี่ปีแหมมันมันมันซุปสี่ไงมันเลยเรียกสี่ปี อยากดูทำต่างๆปิดปิดนะครับ แต่ไม่ไม่น่าได้ปิดนะเออลุงนี้น่าจะใช้ Standby ไปดีกว่า แต่ไม่เป็นไรนะครับ โกคูสี่ตัวนี้น่าจะปิดงานได้นะครับ rotation นี้อาจจะปิดงานได้เลยนะครับ ก็เลยอดเห็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เค โอ Screen อืม โหโดนหลักสิบ คุณ โหดมาก ไปครับ โกคู ฮึบ ไม่ตายนะครับ เกือบตายแล้วนะครับ ไปนะครับ แปดปีน่าจะปิดงานนะครับ ฮึบฮึบฮึบ ไปแล้วยิง แล้วก็ ฮึบไม่ติดคลินะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ไป ไป ทานาเบะเข้าไปนะครับ ติดคลิแล้วก็จบเกมเป็นกันที่เรียบร้อยเลยนะครับ โห เสียใจนะครับ ไม่ได้ดู เค โอ Skin ของฝั่งทานาบะตะนะครับ ซึ่ง เค โอ Skin ของทานาบะตะเนี่ยมันเท่จริงๆนะ แต่ว่าเสียใจ ไม่ได้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ รีวิวประมาณนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งและก็ทรงพลังมากๆสำหรับตัวของโกคูทานาบะตะนะครับ เดี๋ยวมาฟังสรุปกันท้ายคลิปกันนะฮะ